กองทัพเคยออกมายอมรับนะคะว่าปราสาทตาควายที่จังหวัดสุรินทร์เรายังยึดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีทหารกัมพูชาอยู่ตรงบริเวณนั้นแต่กองทัพอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าความยากของปราสาทตาควายส่วนหนึ่งมันเป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์คือตัวปราสาทเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าจุดที่กัมพูชาอยู่
ครับ
กัมพูชาอยู่ในเนินสามห้าศูนย์ซึ่งอยู่สูงกว่าและเป็นจุดสูงข่มบวกกับบริเวณพื้นที่ก่อนที่จะไปถึงปราสาทตาควายกัมพูชาวางทุ่นระเบิดเอาไว้ด้วยมีทหารไทยเหยียบขาขาดเข้าไปแล้วหลายนายทีนี้เกิดความกังวลขึ้นคนไทยคนอื่นรวมไปถึงชาวบ้านที่อยู่แถวๆปราสาทตาควายเขากังวลนะคะว่าสมมุติว่าถ้าแม่ทัพภาคที่สองซึ่งท่านซึ่งท่านจะเกษียณอายุราชการเนี่ย สิ้นเดือนกันยายนนี้แล้วอะ แล้วถ้าหากว่ายังเอาปราสาทตาควายกลับคืนมาไม่ได้การใช้ชีวิตของชาวบ้านตรงบริเวณนั้นจะเป็นยังไง
อืม
จะสงบสุขปกติไหมชาวบ้านในตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์คือจุดนี้อยู่ไม่ไกลจากปราสาทตาควายนะคะเขาก็สะท้อนปัญหาความเดือดร้อนให้กับนักข่าวแล้วก็สวที่ลงพื้นที่ไปว่าตอนนี้มันมีความเดือดร้อนอะไรบ้างชาวบ้านบอกว่าคือนอกจากปราสาทตาควายนะ
ครับ
พื้นที่ที่มันเคยเป็นของไทยอยากจะยึดคืนกลับมาให้ได้หมดเลยเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าหลังจากนี้เขาจะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมไหมอย่างตรงบริเวณปราสาทเนี่ยก่อนหน้านี้มันเปิดให้ขึ้นได้ตามปกติเพื่อไปเป็นที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะพอปิดปุ๊บนักท่องเที่ยวไม่มาของที่ขายตรงบริเวณนั้นก็ขายไม่ได้หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวอะค่ะสวนยางพาราปกติเขาไปกรีดกันกลางคืนเช้ามืดใช่ไหมเขากลัวเขาไม่กล้าออกไปตอนกลางคืน
ใช่ ไปไม่ได้เลย
ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปกรีดยางตอนกลางวันบ้างตอนเช้าบ้างแม้ว่าอุณหภูมิมันอาจจะไม่เหมาะกับการกรีดยางเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ต้องทำคุณพรณภาเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกฝากถึงแม่ทัพภาคที่สองหน่อยได้ไหมเคยสัญญาเอาไว้นี่ว่าจะจบปัญหาทุกอย่างให้ได้ก่อนเกษียณนี่เหลืออีกสองสัปดาห์เองฝากท่านหน่อยแต่ประชาชนคนไทยก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะ
เร็วๆค่ะ
อืมทำไมครับอยู่ยังไงหวาดระแวงบ่
หวาดระแวงค่ะ
อืม แล้วมีอะไรฝากถึงท่านแม่ทัพไหม
ก็อยากฝากแม่ทัพว่าให้จบเร็วๆค่ะ
อ๋อที่ที่แกเคยสัญญาไว้บอก
จ้ะ
แกเคยสัญญาว่าไง
แกเคยสัญญาว่า ให้จบก่อน ก่อนเกษียณค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว
จ้ะ
ฝากยังไงบ้างให้ยังไงบ้าง
ก็อยากฝากแม่ทัพว่า ให้ทำให้สำเร็จก่อนก่อนเกษียณค่ะ
ชาวบ้านรอไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านเขาอยากทำมากินปกติ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นไงป่ะยาย
ก็เงียบเหงาค่ะ
อืม
ไปลูกค้าชาวบ้านก็ไม่กล้า ไปกับ อะไรอ่ะ
ไม่กล้าไปกรีดยางไม่กล้าประกอบอาชีพ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถามกับทางแม่ทัพภาคที่สองนะครับ เพราะว่าท่านลงพื้นที่โรงเรียนกันทรลักษณ์วิทยาจังหวัดศรีสะเกษไปสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนในพื้นที่ แล้วก็ยังมีการบรรยายพิเศษรวมทั้งมีการมอบเกียรติบัตรให้กับเด็กๆด้วย หลายคนก็ถามคำถามเรื่องนี้แหละครับว่าปราสาทตาควายแล้วตกลงยังไง
ค่ะ
เพราะเขาก็กังวลผลการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมารวมไปถึงอีกไม่กี่สัปดาห์พลโทบุญสินก็จะเกษียณแล้วเนี่ยปราสาทตาควายยังจะเป็นของเราไหม ท่านพูดบนเวทีแบบนี้ครับว่า แผ่นดินจะต้องอยู่กับพวกเราตลอดไปตารางนิ้วเดียวแม่ทัพก็ยอมไม่ได้ แม้จะยอมสละชีวิตกี่ชีวิตก็ตามถึงจะเป็นแค่เม็ดทรายเม็ดเดียวก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลกแผ่นดิน สี่ถึงห้า คืนที่ผ่านมาเนี่ยทหารทำหน้าที่อย่างโดยตลอดเพื่อรักษาแผ่นดินเอาไว้ยืนยันว่าเราไม่ได้บุกรุกประเทศอื่นไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแค่เราไล่โจรออกนอกประเทศลองฟังครับท่านตอบคำถามบนเวที
แผ่นดินจะต้องอยู่กับพวกเรา ตลอดไป นั่นคือความเป็นชาติ ตารางนิ้วเดียว แม่ทัพก็ยอมไม่ได้ ยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิต กี่ชีวิตก็พร้อม แม้ว่าจะเป็นเม็ดทรายเดียว เราต้องเอาชีวิตเข้าแลก สี่คืนห้าวัน พวกเราทำเต็มที่ ได้แผ่นดินคืนมา เรา ไม่ได้ไปบุกรุกประเทศอื่น
บรรยายเสร็จนักข่าวก็ไปถามครับเรื่องปราสาทตาควายโดยเฉพาะซึ่งพลโทบุญสินเนี่ยก็บอกว่าคือไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เราเสียปราสาทตาควายไปแล้วนะไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเพราะว่าทหารไม่ได้ยอมรับต้องมีการทำตามขั้นตอนก็คือการยื่นหนังสือประท้วงเอาปราสาทตาควายคืนมาถ้ามีโอกาสก็จะดำเนินการสารงานต่อที่ผ่านมาทหารไทยเนี่ยทำหน้าที่อย่างดีที่สุดขณะเดียวกันยืนยันว่าปราสาทตาควายยังเป็นของไทยอยู่เป็นของไทยตั้งแต่แรกไม่เคยเป็นของคนอื่น
ถ้าดำเนินการไปจนถึงพัฒนาไปจนถึงเปิดด่าน นั่นก็หมายถึงกำลังทั้งหมดต้องถอนออกไปหมดแล้ว ถึงจะเป็นเปิดด่านเป็นขั้นตอนสุดท้ายโดยโดยความเหมาะสมนะครับก็เหมือนกับที่ผ่านมา ซึ่งซึ่งเราก็ทำดีที่สุดแล้วก็ส่วนตาควายนั้นก็ยืนยันว่าเป็นของเราอยู่ แต่การปฏิบัติต่อไปเราก็ต้องมีการเจรจาแล้วก็ยื่นประท้วงอะไรต่างๆตามขั้นตอนก็ก็ช่วงเวลานี้มันยังตึงกำลังกันอยู่ครับ คือคือการเปิดด่านควรจะควรจะถอนทหารทั้งหมดแล้ว เพราะเพราะมันจะเกิดความปลอดภัยของพี่น้องที่ข้ามไปข้ามมาด้วย เพราะระหว่างข้ามมาถ้าเผื่อมันมีเหตุอะไรที่มันต้องใช้กำลังอีกมันจะยุ่งยากอันตรายกับพี่น้องก็ก็เป็นปกติที่เขาจะต้องเฝ้าระวังฝ่ายเราเราก็เฝ้าระวังกับฝ่ายเขาด้วยเพราะ ยังไม่มีการถอนกำลัง เพียงแต่ว่าหยุดยิงชั่วคราวเฉย ครับ
เขามีการเพิ่มเติมกำลังไหมคะท่าน
มีครับมี
อืม
มี
ที่เขาอ้างว่าเป็นการแค่สับเปลี่ยนกำลังเฉยๆตรงนี้
ก็เป็นข้ออ้างอยู่
นี่ก็ยืนยันว่าไม่มีการถอนกำลังเพราะว่าหลายคนก็มองว่าเดี๋ยวเราถอนเป็นพระเอกเร็วไปฝั่งนู้นจะเล่นงานเราหรือเปล่า
อืม คุณผู้ชมคะมีอีกจุดหนึ่งที่สถานการณ์ก็ดูเหมือนว่ามันอาจจะยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นะคะก็คือที่จังหวัดสระแก้วจังหวัดสระแก้วเนี่ยจุดที่มีปัญหากันคือตรงบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยะปล่องที่มันยังคงมีความทับซ้อนเรื่องพื้นที่อยู่ไทยพยายามผลักดันชาวกัมพูชาให้กลับไปหลังจากปลูกสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำพื้นที่ของไทยแต่ชาวกัมพูชาก็ยังไม่กลับแล้วก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันดันลวดหนามกันคุณกันจอมพลังเป็นหนึ่งในจิตอาสาที่ลงพื้นที่ไปนะคะอาสาไปสร้างบังเกอร์หลุมหลบภัยให้แล้วก็เมื่อวานนี้ไป test ระบบด้วยตนเองนะเอาธงชาติไทยไปปักเอาไว้แล้วก็ขึ้นไปดูว่าบังเกอร์มันแข็งแรงไหมมันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ครับ
มาโทษโทษหนูโทษ เอามา นี่ทดสอบความแข็งแรงนะบึ้บลงไปเองนี่เสียหมาเลยนะ ไม่ได้เลยเนี่ย เอามา อันนี้นะ อ่ะฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ มา ได้ไหม ได้ไหม อ่า โอเค เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเฮ้ยไม่ดูให้กูดูเปาะขนาดนั้นดิวะ
ขึ้นไปเหยียบด้วยตัวเองเลยค่ะว่าบังเกอร์ที่ทำเอาไว้มันแข็งแรงดีหรือเปล่ามันใช้งานได้จริงไหมขึ้นไปทดสอบด้านบนแล้วก็ปักธงชาติติดเอาไว้นะคะว่าตรงนี้คือแผ่นดินไทยคือประเทศไทยดูข้างนอกอ่ะอาจจะดูเผินๆว่าเอ้ยมันก็เป็นแค่บังเกอร์ดินธรรมดาลองเข้าไปดูข้างในไหม
เป็นยังไงครับ
ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
เออ
มีภาพตอนที่ถ่ายเข้าไปข้างในนะคะมีไฟส่องสว่าง
พัดลม
มีพัดลมอยู่ในนั้นนะเพราะเพราะเข้าใจสถานการณ์นะคะว่าถ้าหากว่าเออเข้าไปอยู่ในนั้นหลายๆคนน่ะบางทีอากาศถ่ายเทมันไม่สะดวกเดี๋ยวจะอยู่กันอย่างยากลำบากแล้วตัวบังเกอร์เนี่ยมันต้องมีความสูงประมาณนึงอย่างน้อยเวลาคนเดินขยับไปมาลุกขึ้นน่ะ
ร้อนนะ อืม ครับ
มันจะได้ยืนได้โดยที่ศีรษะไม่ชนเพดาน
เออเพราะว่า ปกติอันที่เป็นท่อเนี่ยต้องต้องก้มอย่างเดียวเลย ต้องตัวงอ
ใช่ คือจะเดินจะขยับตัวทีก็ลำบากเหลือเกินค่ะนอกจากนี้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อดูความปลอดภัยแล้วกล้องเนี่ยดูได้ทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืน
อันนี้คือภาพกลางวันกลางคืน เฮ้ยกลางคืนนี่มันชัดเหมือนกลางวันเลยเหรอ
นี่คือกลางวันนะคะดูว่าข้างนอกมีความเคลื่อนไหวอะไรไหม
โอ้โห
ครับ
ส่วนแบบกลางคืนบางคนกลัวว่าเอ้าเผื่อเขาซุ่มกลางคืนทำยังไงอ่ะ
อ๋อ บางอันมันเป็นภาพขาวดำมองไม่ค่อยชัดนะกล้อง
มีกล้องแบบ Night Vision ที่สามารถดูได้ทั้งทางฝั่งกัมพูชาแล้วก็ไทยในช่วงเวลากลางคืนนะคะโดยภาพเนี่ยมันจะสามารถเห็นสิ่งที่มีความผิดปกติเคลื่อนไหวแล้วก็จับแล้วก็ส่งมายังจอติดเอาไว้หลายจุดค่ะถ้าหากว่ามีคนแปลกหน้าลักลอบเข้ามาหรือแม้แต่ขนอาหารข้ามไปข้ามมากล้องมันจับได้หมดเลยอย่างน้อยติดเอาไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยของคนในพื้นที่หนองจานจังหวัดสระแก้วชาวบ้านเองก็ขอบคุณคุณกันด้วย
ครับผม นี่ก็เป็นการสร้างทั้งบังเกอร์ แล้วก็ติดตั้งวงจรปิดครบและ เดี๋ยวรอไปติดตั้งที่บ้านหนองยาแก้วต่ออีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะครับ
ค่ะแต่ว่าไม่ได้อยากให้มีความรุนแรงนะไม่อยากให้ใช้งานคือเห็นใจชาวบ้านเขาที่ต้องอยู่กันอย่างหวาดกลัว
ใช่ อยากให้อยู่แบบสงบดีกว่าแล้วได้พื้นที่คืนนะครับ
ค่ะ